ไปดูข้อร้องเรียนของผู้แสวงบุญที่เดินทางไปทำพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียกันหน่อยนะครับ ล่าสุดครับออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมหลังถูกบริษัทประกอบพิธีฮัจญ์ในจังหวัดยะลาให้บริการไม่เป็นไปตามข้อตกลงครับ ขณะที่เมื่อวานนี้ครับทีมข่าวก็ลงพื้นที่ตรวจสอบตามที่อยู่ ซึ่งระบุในเอกสารจดทะเบียนบริษัทก็ไม่พบสำนักงานตั้งอยู่นะครับ ขณะที่กองทุนฮัจญ์เองก็เตรียมเงิน สิบ ล้านบาทเข้าช่วยเหลือแล้วครับ อาคารพาณิชย์สองชั้นสามคูหาครับสีฟ้าแห่งนี้เป็นที่อยู่เดียวกับที่ตั้งของห้างหุ้นส่วนจำกัดอาบูฮานานทราเวลซึ่งจดทะเบียนธุรกิจจัดนำเที่ยวให้บริการนำผู้แสวงบุญไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งมีผู้ร้องเรียนอ้างว่าถูกลอยแพและได้รับบริการไม่เป็นไปตามข้อตกลงครับ จากการสอบถามทราบว่าอาคารแห่งนี้เปิดเป็นโรงเรียนเมื่อสองเดือนก่อนส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดอาบูฮานานทราเวลไม่มีใครทราบครับ โดยญาติผู้แสวงบุญคนหนึ่งก็บอกนะครับว่าบริษัทไม่ดูแลตามข้อตกลงทั้งอาหารการกินรวมทั้งที่พักอาศัยก็ทำให้ผู้แสวงบุญซึ่งเป็นผู้สูงอายุต้องตื่นแต่เช้าเลยครับและก็ต้องเดินเท้าไปละหมาดซึ่งก็ห่างจากที่พักค่อนข้างไกลและก่อนออกเดินทางทางบริษัทก็แจ้งทางกลุ่มไลน์ว่ากิจการล้มละลายครับทำให้การเดินทางนั้นถูกเลื่อนออกไปครับ
ไปส่งพ่อนี่คือตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเลื่อนบ่อย เลื่อนบ่อยซึ่งซึ่งซึ่งเราเพิ่งมารู้ทีหลังแล้วก็ได้โทรคุยกับคุณจ้าแล้วก็เพื่อนพ่อหลายๆคนที่ว่าอยู่ในห้องเดียวกันเขาบอกว่าวันณวันเดินทางก็คือเขาไม่ได้จ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน ก็เลยมีปัญหาว่าทำไมช้าเลื่อนไปเลื่อนไปต้องออกตั้งแต่ตีสามเพื่อจะไปละหมาดซุบฮี แล้วก็อยู่อยู่ที่มัสยิดก็คือแค่ช่วงละหมาดดุฮาเพราะต้องกลับมารับประทานอาหารเที่ยงที่ที่พัก พอดูรีอัสรีมันร้อน คนแก่หกสิบกว่ามันก็ อุณหภูมิมันห้าสิบสี่สิบห้าสิบมันก็ไปไม่ไหว ก็คือเอาเข้าจริงๆวันหนึ่งก็คือละหมาดได้แค่สามเวลาซุบฮีและมักริบก็อิชา แล้วก็มีมีมี มีฮุจญาตสองคนก็คือแปดสิบกว่าต้องนั่งรถเข็น
ขณะที่ทนายความที่รับเรื่องร้องเรียนก็บอกนะครับว่ามีผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยหลายร้อยคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้ประกอบการฮัจญ์แห่งนี้โดยแต่ละคนต้องมีการเสียค่าใช้จ่าย สองแสนเจ็ดหมื่น ถึง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับก็ควรจะได้รับการดูแลและให้บริการเป็นอย่างดี ซึ่งล่าสุดครับได้มีการประสานกรมการปกครองที่ดูแลจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่ามีการจัดสรรเงินกองทุนของฮัจญ์สิบล้านบาทไปช่วยเหลือครับ
ล่าสุดก็ได้จัดการจัดสรรหาเงินเอานำเงินกองทุนของฮัจญ์สิบล้าน เพื่อได้ดำเนินการอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้สมบูรณ์เท่าที่เท่าที่ทำได้ดีที่สุด แล้วก็คงจะต้องเป็นบทเรียนของของกรมการปกครองในการในการจัดการ โครงการฮัจญ์ในปีหน้าว่า จะดูแล แล้วก็ติดตามตรวจสอบเป็นระยะระยะอย่าง
ส่วนกลุ่มคนไทย ยี่สิบเอ็ด คนที่ได้รับผลกระทบล่าสุดครับได้ที่พักใกล้กับมัสยิดฮารอมแล้วนะครับพร้อมกับมีการแนะนำให้ญาตินั้นแจ้งความดำเนินคดีเรื่องของฉ้อโกงกับผู้ประกอบการรายนี้ต่อไปด้วยครับ
ค่ะก็
เรื่องของไปฮัจญ์ของคนไทยในปีนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นข่าว เป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเดินทางไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะว่าก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ย คนที่ไปทำพิธีฮัจญ์เนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมเงินสักประมาณ สองแสนต้นๆนะครับ
ครับ
อืม
แต่ปีนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอย่างน้อยใน สามหมื่น บาทนะครับซึ่งทางผู้ประกอบการต่างๆเองก็มีการออกมาระบุว่าทั้งค่าเครื่องบินเองค่าเดินทางมันก็เปลี่ยนไปนะครับหลังโควิด
อืม
สิบเก้า นะครับก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมาก่อนหน้านี้แล้วก็มาเจอกรณีนี้อีก
อืม
ใช่ค่ะคือทางบริษัทนี้เนี่ยจากการตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยมีประวัติก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วสามครั้งนะคะแล้วก็จะใช้วิธีว่าพอเกิดเรื่องเนี่ยปิด
โอ้โฮ ครับอ๋อ
ปิดแล้วก็เปิดใหม่ปิดแล้วก็เปิดใหม่ไปเรื่อยๆเบื้องต้นมีผู้เสียหายประมาณสักห้าร้อยคนแต่ที่กล้าออกมาเปิดหน้าเนี่ยยี่สิบเอ็ดคนเท่านั้นนะคะ
อืม
อืม
ครับดังนั้นต้องไปตรวจสอบกันให้ดีนะครับเพราะว่าปีต่อๆไปก็จะยังคงมีพิธีฮัจญ์แล้วก็ก็จะมีลักษณะของบริษัทนำเที่ยวนำบริษัททัวร์แบบนี้นะครับที่จัดพิธีฮัจญ์แล้วก็มีการเหมาเครื่องบินเพื่อที่จะเดินทางไปที่ซาอุดีอาระเบียหรือว่าจะเป็นลักษณะของการเดินทางด้วยเครื่องบินพาณิชย์ที่ไม่ได้เป็นแบบเช่าเหมาลำด้วยเหมือนกันก็อาจจะต้องเข้าไปตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะครับ